ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าหลักเลยนะครับของหาดละไม ทางเข้าเมนหลักเลยนะครับ ทางอื่นก็เข้าได้นะแต่ บางพื้นที่ก็จะเป็น โรงแรม รีสอร์ทเกสต์เฮาส์ แต่ถ้าเข้าตรงนี้ก็คือ ทางเข้าเมนหลักนะก็มีซอย ต่างๆอยู่เยอะนะครับเข้าได้หลายซอยนะครับ นี่คือ หาดละไม เกาะสมุย ช่วงเวลาเย็นๆนะครับประมาณหกโมง โอ้สวยงามมาก หาดละไมนะครับ